สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องผู้พอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเวาะแวะแวะแวะกับพี่น้องคือเก่า อะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นสิ่งที่สังคมคิดว่าสังคมสนใจ เราก็จะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะ พี่น้องเจ้าขาอ่ะตามที่ขึ้นหัวข้อละค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเช้าเช้า ติดลบหกค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ที่ประเทศที่นี่สวีเดนติดลบหกค่ะ อ่ะพ่อลูกแล้วก็เสี่ยนนท์อย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะตามที่มาดามหน่อยคือหัวข้อพ่อลูกกับเสี่ยนนท์มีการท้าจบแบบบอเทยอดวิวจะได้อะไรอย่างไรมีการท้าเท่าไหร่อะไรอย่างไรมาคุยมาดูมาติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะในกรณีจบแบบบอเท เราก็แสดงให้เห็นแล้วของหนุ่มโจบอสโจยมนินทร์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมีการปล่อยออกมาหนึ่งวันก็ตีซะ ขาดนิดหน่อยสองล้านวิวก็ว่างั้นน่ะนะคะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือนั่นเป็นเวอร์ชั่นเป็นต้นฉบับเป็น original ของบอสโจฝ่ายชายแต่คราวนี้เรามาพูดคุยกันมันเป็นการท้าทายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเป็นเป็นการดึงดูดเป็นการท้าทายเป็นการที่ตื่นเต้นติดตามอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องคะกรณีที่เพลงพอแล้วก็จะเป็นเพลงลูกอ่ะเวอร์ชั่นผู้หญิงอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนฮ้องก็มีการใส่เสียงอัดเสียงคร่าวๆมาให้เราดูตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะพี่น้องคะก็เรียกน้ำย่อยน้ำจิ้มได้ตื่นเต้นน่าดูเหมือนกันคาดว่าเพลงนี้ถ้าเป็นสไตล์หมอแม่หมอแม่ก็จะมองว่าเพลงนี้ก็คงจะไม่เบาเหมือนกันในการโด่งดังในการที่แรงเชียร์แรงชมแรงติดตามแรงให้กำลังใจอย่างนั้นแล้วกันของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะคะพี่น้องคะอาจจะมีการทะลุทะลวงทลายระเบิดก็เป็นได้ แสดงออกมาแค่เป็นอ่าน้ำจิ้มออกมาเล็กน้อยก็มีผู้คน พูดถึงเยอะแยะมากมายแล้วแล้วก็เป็นการที่ทำเสียงใหม่อัดใหม่เสียงดีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการเปลี่ยนเนื้อเพลงบ้างเล็กน้อยให้เข้ากับเวอร์ชั่นของผู้หญิงนั่นคือสิ่งที่เราติดตามตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้องคะคราวนี้ก็คือกับการที่เขาจะมีการอย่างวันนี้วันที่สาม แม่นบ่ล่ะ วันนี้วันที่สามเป็นวันที่จะไปถ่าย เอ็ม วี เนาะพี่น้องเนาะเป็นการถ่าย เอ็ม วี ของเพลงจบแบบบอเท่เวอร์ชันผู้หญิงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละค่ะแล้วก็วันที่เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะวันที่เจ็ดจะมีการปล่อยออกมาวันที่เจ็ด เก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ช่องน้อยๆของมาดามหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งเสียงหนึ่งสายหนึ่งชมหนึ่งแชร์นะคะพี่น้องว่ากับการที่ ระหว่างพ่อลูกแล้วก็รวมเสี่ยนนท์ด้วยในการที่มีการลงขันในการลุ้นรอบนี้ให้รางวัลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะได้อะไรเท่าไหร่วันที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็วันที่สามหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะรอแล้วก็ปล่อยวันที่เจ็ดเดือนนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะอีก สองสาม วันหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะปล่อยออกมาวันที่เจ็ด เก้าโมงเช้าก็รอติดตามดูเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องค่ะว่าจะเรียกยอดผู้ชมผู้ฟังเรียกเรตติ้งได้มากน้อยแค่ไหนแต่คราวนี้มีการท้าทายอย่างนี้ค่ะพี่น้อง <coughs> มีการท้าทายว่ามีการท้าทายว่าอย่างนั้นแล้วกันนะคะ มีการท้าทายว่ากรณีนี้ปล่อยออกมาวันที่เจ็ดเนี่ยหนึ่งวันจะทะลุตีซะสามล้านวิวหรือเปล่าเพราะมีการท้าทายกันเมื่อคืนน่ะนะคะพี่น้องขาอ่าแต่บอสโจบอกว่าโอเคลดให้แสนหนึ่งกันแล้วกันอยู่ที่สองล้านเก้าแสนจังสันกันแล้วเอาขาดสามล้านอยู่แสนหนึ่งจังสันกันแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องคะแต่หมอแม่ก็ยังมองว่า มันมีแน่ๆคือสองล้านขึ้นละแต่แต่อาจอาจจะไม่ถึงสามล้านแต่ก็ช่วยกันกับพี่น้องค่ะช่วยกันคนละไม้ละมือว่าเพลงนี้มันเป็นการท้าทายแล้วเป็นการที่น่าสนใจอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันยอดวิวนะคะพี่น้องคะเรากำลังพูดถึงยอดวิวนะคะว่ามันจะไปได้น้อยแล้วมีการท้าทายกันแล้วก็การท้าทายรอบนี้ตอนแรกอีหลายังบอกว่าเออมันสิบ่ได้ถึง สามสี่ ล้านพูนบอกพ่อว่างั้นเถอะนั่นนะคะพี่น้องคะเราก็ลองดูค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเท่าที่เราติดตามดูอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นการที่ทำโครงทำคลิปไม่ว่าจะเป็นช่องไหนที่เกี่ยวกับที่ ติดตามใน แวดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ความนิยมได้รับความนิยมชมชอบเราวัดผลจากการที่เป็นยอดวิวว่ายอดวิวไม่ว่าจะเป็นช่องหลักที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและเต้ยเสดิร์ดเหมือนกันหรือไม่ก็ช่องติดตามช่องผู้ติดตามหรือไม่ก็ช่องพ่อแม่ของอีหล่าอุ๋งอิงแม่ติ๋มแม่นมติ๋มพ่อกรรชัย เสี่ยนนท์อะไรพวกนี้ที่เป็นช่องใหญ่ที่เราติดตามตลอดอยู่นี่มันก็เหมือนกับว่ายอดวิวไม่ลดไม่ละเลย แถมมีเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำแค่พูดเรื่องราวนู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิงเนี่ยมันจะมีการยอดวิวผู้คนรู้รู้ทั้งทั้งที่รู้มาแล้วแต่การที่ทุกคนเข้าไปฟังไปดูไปยอดวิวนู่นนี่นั่นนั่นแสดงว่าสังคมในโซเชียลมีเดียนี่ยังให้ความนิยมชมชอบในส่วนของคำว่าอุ๋งอิงอยู่อย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องคะแต่ปล่อยเพลงนี้ออกมาวันที่เจ็ดก็น่าลองอ่ะนะคะพี่น้องคะว่ามันจะดังแค่ไหนที่สำคัญก็คือรางวัลอย่างไรถ้าได้อ่าสองล้านเก้าแสนวิวหนึ่งวันนั่นนะคะพี่น้องคะพ่อกับลูกพ่อมีการท้าลูกแล้วบอกว่าพ่อโจเองบอกว่าจะมีการคล้องรางวัลหน้าเวที สองหมื่น บาทนั่นคือสิ่งที่เพิ่นท้าทายกันออกมานะคะแล้วก็พอวันต่อมาพออีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเสี่ยนนท์ก็เลยบอกว่าโอเค พ่อโจจะให้สองหมื่นใช่ไหม แล้วพ่อนนท์จะเป็นการสมทบทุนพูดง่ายๆน่ะนะคะพี่น้องค่ะเป็นการท้าทายเนาะ ในการให้เพิ่มแล้วก็จะให้รวมกันเพิ่มเป็นทองหนึ่งบาท เพื่อที่จะให้อีหลาไปให้ให้ได้ทองหนึ่งบาทก็คือสองหมื่นนั่นจากบอสโจ ส่วนที่เหลือจะ ทองมันบาทหนึ่งเท่าไหร่ไม่แน่ใจก็คือเสี่ยนนท์จะเติมให้มันเต็มให้ได้ทองอีกหนึ่งบาท แล้วอีหลาก็ถามว่า มีอาภพบอกว่าอันก็สิเอาหลายแท้ก็สิเอาหลายแท้บอกถามอีหลาแซวอีหลาอีหลาบอกว่าต้องช่วงนี้มันก็จริงๆแล้วมันก็คือเก็บสะสมไว้หนูต้องการที่จะเก็บสะสมไว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นความคิดที่ดีของอีหลานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มันเป็นการที่ท้าทายเป็นการตื่นเต้นในการที่มีการท้าทายขึ้นมาแบบนี้ มันก็เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็มีการอ่อนแฟนเฟ้งแฟนหมอล่ำบอกว่าอันซอยอีหลาในเด้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรให้มันได้ตามที่มีการท้าทายหรือยังไงก็มีสามล้านประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะอีหลาก็พูดน่ารักเจียวนั่นคือสิ่งที่หนึ่งละถ้ามีการท้าทายแบบนี้มันก็มีการเพิ่มความตื่นเต้นอีกว่ามีการท้าทายขึ้นมาแบบนี้แล้วจะไปได้ไหมจะถึงไหมอะไรมันก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนแต่ละคนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งชมหนึ่งแชร์หนึ่งเชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่งแชร์แล้วก็แชร์ออกไปแชร์ออกไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะผู้คนเยอะแยะมากมายอยู่ในไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แรงศรัทธาแรงชื่นชมของอีหลาความรักความเอ็นดูยังให้อีหลาหลายอยู่ฉะนั้นก็คือกับการที่แน่นอนล่ะค่ะมีการท้าทายกันแบบนี้มันก็เป็นการกระตุ้นรางวัลเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนให้ความรักความเอ็นดูเราก็มารอดูกันว่าพี่น้องค่ะว่าสิเป็นแนวใดสามล้านสิใดบอภายในหนึ่งวันอย่างที่ว่าแล้วก็มีการนับการคำนวณกันตามเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่ถึงยี่สิบเจ็ดชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีถ้าไม่ถึงสี่สิบเจ็ดชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีเวลาในการแสดงผลของ YouTube มันก็จะไม่เปลี่ยนไปถึงคำว่าสองวันมันก็จะเป็นคำว่าหนึ่งวันอยู่ถึงจะผ่านยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ตามมันก็ยังใช้คำว่าหนึ่งวันอยู่อย่างที่เราคำนวณกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ยังยังถือว่า เอฟ ซี ให้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการที่โอเคอยู่ในการให้ข้อมูลว่าถ้าไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงกับหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะไม่ขึ้นคำว่าสองวันฉะนั้นมันก็ยังแช่อยู่คำว่าหนึ่งวันอยู่นั่นก็คือเป็นการคำนวณที่หนึ่งวันนี่หมายถึงสี่สิบเจ็ดกับห้าสิบเก้านาทีนั่นคือหนึ่งวันมันถึงจะข้ามไปเป็นสองวันถ้าไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงนะพี่น้องโอเคอันนี้ก็คือมาเล่าสู่ฟังก็เป็นการท้าทายของพ่อลูกแล้วก็เสี่ยนนท์หมอแม่ก็เห็นด้วยเหมือนกันถ้าพอบอกว่าได้ไหมแม่ว่ามีแน่ๆก็คือสองล้านขึ้นอ่ะก็ลองดูค่ะพี่น้องค่ะว่ากับการที่ จริงๆแล้วไม่ว่าปล่อยเพลงไหนออกมาภายในไม่กี่ชั่วโมงล้านนี่มันก็เป็นการทุบสถิติแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ก็คือเรามีการท้าทายกันว่าจะเป็นแบบนี้เราก็เพิ่มความลุ้นอย่างนั้นแล้วกัน <coughs> เพิ่มความลุ้นเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปในตัวอีกรอบหนึ่งแล้วกันวันที่เจ็ดนี้เก้าโมงเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เพิ่งก็ถ่าย เอ็ม วี แล้วโอเคเราก็มาติดตามสถานการณ์ต่อเนาะพี่น้องในในการที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นอะไรยังไงกับแรง แรงหนุนแรงศรัทธาแรงที่ผู้คนให้ความนิยมชมชอบไม่ลดละเลยไม่แผ่วเลย นั่นก็เป็นการการันตีอะตีเหล็กก็ตีตอนร้อนๆ ลองดูซิว่ากับการที่เพลงจบแบบโบจบแบบบ่เท่เวอร์ชั่นของอิหล่าอุ๋งอิ๋งฝ่ายหญิงเนี่ย ก็จะเด่งจะเจ๋งแค่ไหน เรามาติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องค่ะในกรณีที่เอ่อช่องนี้หิวแสงอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเจ้าค่ะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ